ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์อีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะกับ Honda ADV พี่ขวัญบอกว่าไม่ได้รีวิวการเก็บงานการเดินสายไฟนานแล้ว ก็วันนี้ค่ะ เปิดกระโหลกนะคะ รีวิวให้ดูเลยพร้อมกับคันนี้เนี่ย ADV 350 คันนี้ติดตั้งไปจบเลยค่ะ 4 ดวง 100 วัตต์ แล้วก็ตัว 60 วัตต์นะพี่ขวัญมาเล่าให้ฟัง
เล่าเลยเล่าเลย
ไม่เล่าเลยเหรอ ให้เล่าให้ฟังเองเหรอ
ภาพมันเล่าเรื่องไปแล้ว
ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะคะ ของเราไม่มี
พูดมากเดี๋ยวหาว่าขายของ
ปลั๊กตรงรุ่นนะคะ เน้นย้ำเราไม่มีปลั๊กตรงรุ่นค่ะของเรานะคะจะมีดีเลย์
แล้วก็ไม่ได้บักกีด้วยนะเพราะไม่รู้จะบักกีตรงไหนเพราะมันข้อต่อมาเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับพี่ถามว่าบักกีไหมบักกีไหมนะ
ค่ะ
ผมมียิ่งกว่าบักกีนะเขาเรียกว่าข้อหดตะกั่วในตัวแค่นี้พอแค่นี้พอ
ค่ะ คือตอนนี้เราพัฒนางาน พัฒนาวัตถุดิบไปต่างๆ นานาเนี่ย
ไม่มีมาจับสายไฟ
มากมายนะคะ ไม่มีปลั๊กกีไม่มีประจับสายไฟอยู่แล้วนะคะ
หัวลงหัวแรงไม่มีถือแล้ว
อันนี้คือจะเป็น ดีเลย์นะคะ มีฟิวเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็แตรก็จะอยู่ประมาณนี้นะ
ดูตอนจบกัน
เดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันเลยดีกว่าค่ะว่าติดตั้งเสร็จไปแล้วเนี่ยคันนี้เป็นยังไงค่ะทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างที่รีวิวไปข้างต้นเลยค่ะ การเก็บงานการเดินสายไฟเหมือนกันค่ะ สูตรร้านใครสูตรร้านมันเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวกินสูตรยังไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเดินไฟการสปอตไลท์เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกัน ติดตั้งเรียบร้อย4ดวงจบๆจ้า ข้างบนเป็น100 วัตต์ ข้างล่างเป็น 60 วัตต์เดี๋ยวเรามาดูลำแสงกันดีกว่าว่าการเปิดปิดเป็นยังไง เราแยกเปิดปิดอิสระค่ะสำหรับ4ดวงพี่ขวัญขอหน่อย นี่ค่ะ อย่างที่เรียนแจ้งเลยว่า 60 วัตต์เรานะคะ ยังมี2ลำแสงนะคะ ข้างบนอยากจะเปิดเหลืองข้างล่างอยากจะเปิดขาวได้นะคะ หรืออยากจะ ขาวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเวลากดพักไฟขอทางเนี่ย ไฟสปอตไลท์จะติดพร้อมกันเลยค่ะ4ดวงแบบนี้เลย เปิดยิงยาวๆแบบสว่างมากเลยนะ เคลียร์ทางนะคะ อย่างภูทับเบิกเนี่ยเห็นไปทั้งภูเลยนะคะ เคลียร์ทางมากๆ รถสวนมาปิดให้เขานะคะ เป็นประมาณนี้เลย ข้อดีของ4ดวงคือเวลาเลี้ยวเนี่ยเห็นไหมคะ คู่ข้างล่างเนี่ยค่ะเขาเลี้ยวตามกันไปนะคะ ก็คือจะส่องนำทาง คู่บนก็ส่องนำทางไปข้างล่างก็เลี้ยวตามไปเสริมความปลอดภัยเข้าไปอีกนะ แต่แล้วแต่ลูกค้าเลือกการใช้งานค่ะ สวิตช์อยู่ด้านนี้แยกไปเลยคู่บนคู่ล่างนะคะ เป็นประมาณนี้โปรโมชั่นแตร เอาละค่ะลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ค่ะ อย่างการรีวิวการเก็บงานเนี่ยเราเห็นกันหมดแล้ว เราเปิดให้ดูแล้วนะคะ อยู่ที่ลูกค้ามั่นใจเลือกเลยค่ะ ว่าอยากจะใช้บริการร้านไหน แต่ถ้ามาร้านเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเราสักแต่บริการติดตั้งไฟอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าเรามีบริการ service หลังการขายอย่างสมมติมีปัญหาเข้ามานัดวันเข้ามาเลยค่ะ ดูแลกันให้ตลอดตลอดเลย โอเค ฝากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ไว้ด้วย โอเค สวัสดีค่ะ